ใส่เบ็ดเหยื่อปูน้อยไว้เด้อครับ หมานครับ ถืกปลาค่อใหญ่ จักสิเอาเพิ่นได้บ่บุนี่
มื้อนั้นก็ได้ตัวหนึ่งแม่นจ้ะ
มื้อนั้นก็ได้บักใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ รุ่นบักโลกว่า ดึงเบ็ดเกือบมันถอน โอ้ย ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ตัวใหญ่คัก
เอ้ย หลุดพอดี
เออ ใหญ่แฮง
เหยื่อปูน้อยแล้วครับพี่น้อง ดีคัก บ่มีหลอน
เอาจับให้เบิ่งเด้อ โชว์ใส่แขน
ศอกหนึ่งพอดีครับตัวนี้ โอเคครับ
ซ้ำกันกับตัวมื้อนั้นบ่
พอกันกับมื้อนั้นเลย